สวัสดีครับ เอ่อ บางทีชีวิตมันก็มีเรื่องให้เหนื่อยๆท้อๆได้เหมือนกันเนอะ แบบว่าวิ่งวุ่นทำนู่นทำนี่ จนบางทีก็ลืมไปเลยว่า เฮ้ย รอบตัวเรามันก็มีเรื่องดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ ซ่อนอยู่นะ วันนี้เราเลยหยิบข้อมูลน่าสนใจมาชวนคุยกันครับ เกี่ยวกับการลองหันมามองเรื่องแบบจิ๋วๆ แต่แจ๋วรอบตัว แล้วก็เอ่อรู้สึกขอบคุณมันดูบ้าง
ใช่เลยค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากนะคะ คือจากข้อมูลที่เราดูกันมา เขาเสนอให้ลองเขียน สิบ อย่างที่รู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน ไม่ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เวอร์วังอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องคิดนานจนหัวแตกด้วย เอาแค่เรื่องที่เราจริงใจรู้สึกจริงๆเอ่อตามคอนเซปต์ง่ายๆที่ว่าไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องดูดี แค่จริงใจพอแล้วค่ะ
ก็น่าสนใจดี แค่จริงใจพอแล้ว
ที่น่าสนใจคือมันดูเหมือนเรื่อง basic มากๆเลยนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย การฝึกมองหาแล้วก็ยอมรับเรื่องดีๆ เล็ก ๆ น้อยๆ แบบนี้ มันเหมือนเป็นการค่อยๆ ปรับจูนสมองเราเลยนะ ให้แบบหันมาจับสัญญาณบวกได้เก่งขึ้นเอ่อแทนที่จะโฟกัสแต่เรื่องลบๆ ด้วยอัตโนมัติ เหมือนฝึกกล้ามเนื้อมุมมองบวกนะคะ
อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับว่าไอ้สิบอย่างเนี่ยมันมีอะไรแนวแนวไหนได้บ้าง จากข้อมูลที่ได้มาเขาก็ยกตัวอย่างหลากหลายเลยนะ มีตั้งแต่เรื่องพื้นฐานสุดๆเลยอย่างเออขอบคุณที่ยังหายใจอยู่ข้อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หรือมีข้าวกินข้อ ห้า ซึ่งฟังดูแบบเออก็แน่สิมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
อืม
แต่พอวันที่เราป่วยหรือไม่สบายขึ้นมานะไอ้เรื่องธรรมดาธรรมดาพวกนี้มันแบบโคตรสำคัญเลยเนาะ
จริงค่ะ มันคือการตระหนักถึงสิ่งที่มักถูกมองข้ามไปจริง ๆ หรืออย่างเรื่องเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันที่แบบถ้าไม่เจอเรื่องแย่ก็ถือว่าดีแล้ว อย่างใน list มีบอกว่าขอบคุณที่รองเท้าไม่เปียกน้ำข้อ แปด นะคะ
โห อันนี้โดน คนกรุงเทพหน้าฝนนี่รู้ซึ้งเลย วันไหนรอดจากน้ำเจิ่งรองเท้าแห้งกลับบ้านได้นี่คือแบบเออยิ้มออกจริง ๆ นะ หรือขอบคุณโทรศัพท์เก่าๆ ที่ยังไม่งอแงยังใช้ได้อยู่ข้อ เจ็ด
อืม
ถึงจะอืดๆหน่อย แต่ก็ยังพอไถฟีดส่งไลน์ได้งี้ก็ถือว่าบุญแล้วเพื่อนเอ๋ย
คือการเห็นคุณค่าในสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้นะคะ มันเหมือนการ reset มุมมองเราเหมือนกันนะ จากความหงุดหงิดหรือความคาดหวังที่อาจจะสูงไป ให้กลับมาอยู่กับความเป็นจริงง่าย ๆ ตรงหน้า มันช่วยลดความฟุ้งซ่านได้ดีเลยนะคะ ดึงสติกลับมาปัจจุบันได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนได้เคลียร์สมองแป๊บหนึ่ง แล้วพวกเรื่องเกี่ยวกับใจล่ะครับ ใน list ก็มีเหมือนกัน อย่างเอ่อขอบคุณเพื่อนที่ทักมาถามแค่เป็นไงบ้าง ข้อ สามทำไมคำสั้นๆ แค่นี้มันถึงแบบส่งพลังจังเลยครับ
อ๋อค่ะ เพราะมันเป็นการยืนยันว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะสิคะ การได้รับความใส่ใจเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้ มันตอบสนองความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เลยนะ ในเรื่องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมหรือ social connection นะคะ โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกแย่หรือโดดเดี่ยวคำถามง่าย ๆ แบบนี้ มันเลยเหมือนมีคนโยนชูชีพมาให้เลยทีเดียวค่ะ
อืม จริงด้วย
หรืออย่างการขอบคุณตัวเองที่แบบลุกจากเตียงได้ในวันที่ไม่อยากทำอะไรเลย ข้อ สี่ หรือว่าข่มใจไม่ไปตอบโต้ใครแรงๆ ข้อ หก อันนี้ก็คือการยอมรับความพยายามเล็กๆ ของตัวเองนะคะ ซึ่งมันสำคัญต่อการสร้างกำลังใจให้เราก้าวต่อไปได้ค่ะ
อืม ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือการลอง list เรื่องขอบคุณเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ จุดประสงค์หลัก ๆ เลยก็ตามข้อมูลบอกก็คือ ให้ใจเราเองได้ยินเสียงดี ๆ บ้าง ไม่ใช่เอาไปอวดใคร หรือต้องประกาศให้โลกรู้เนอะ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การรับรู้แล้วก็ยอมรับสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วรอบตัวเรานี่แหละค่ะ พลังมันอยู่ตรงนี้จริง ๆ การตระหนักรู้ถึงสิ่งที่มี ไม่ใช่การวิ่งไล่หาสิ่งที่ยังไม่มี มันช่วยเปลี่ยนโฟกัส แล้วก็ปรับอารมณ์เราได้จริง ๆ นะคะ แม้จะเริ่มจากเรื่องเล็กน้อยก็ตาม
ฟังแล้วรู้สึกดีจังฮะ แบบเบาๆ แต่เหมือนได้อะไรกลับไปคิด งั้นก่อนจะแยกย้ายกันไปวันนี้ อาจจะลองทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อเงียบๆในใจดูไหมครับว่า แล้ววันนี้มีอะไรที่ทำให้รู้สึกขอบคุณอยู่ในใจบ้างหรือเปล่า ไม่ต้องมากมาย ไม่ต้องบอกใครก็ได้ครับ ลองนึกดูเล่นๆก็ได้นะ